บาดเจ็บไหมฮะมีใครบาดเจ็บไหม มีฮะมีใครบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือบาดเจ็บหนักๆบอกกับพี่ได้ ปองโอเคโอเคนะปองเยอะ หรือเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย ฮะ ผู้เล่นนะ รองเท้าแตะลงไปหน่อยดิเร็วรายงานตัวทีมชาติชุดใหญ่เร็ว จำปูซานไม่ได้นี่เดี๋ยว
น้องๆที่ได้ไป เอเชียนเกมก็คงจะได้ ยินว่า ผมได้บอกว่าเราจะพบกันใหม่เมื่อวันที่ชาติต้องการ เพราะว่า เพราะนั้นไม่แน่นี่ครับว่าวันไหนที่วันที่ชาติต้องการนะครับ ไม่ง่าย แต่ถ้าถามอีกว่ายากไหมเกินวิสัยของทีมชาติไทยไหมที่จะเป็นแชมป์ อุ่นเครื่องอีกสามแมตช์
กล่าวต้อนรับพวกเรานะครับ จริงๆหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ชุดเอเชียนเกมเองก็ผ่านไปแล้วนะครับวันนี้เป็นการรายงานตัว ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดซูซูกิครับฉะนั้น ลืมในเรื่องของ เด็ก นะครับยี่สิบสามไม่ใช่ยี่สิบสามแล้วนะฉะนั้นการที่มาติดชุดใหญ่แล้ว นะครับนะจะต้องพิสูจน์ตัวเอง นะครับ ว่าตัวเองมี ความสามารถดีพอที่จะเล่นชุดใหญ่ได้หรือยัง อันนี้บอกไม่ได้แต่ยกไว้สักคนหนึ่ง นะครับฉะนั้นคนที่พี่เรียกมาอายุเกินเนี่ยแน่นอนเคยทำงานร่วมกับพี่แล้วไอ้ขวา นะครับเรามีกล้องที่ทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว นะครับเอเชียนเกม พี่บอกตรงๆว่าวันนี้เราต้องเจอกับสิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็พม่า โอ ไม่มีเหตุผลที่จะเราจะกลัวมาเลเซียกับพม่าแต่ในอาเซียนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี เข้าใจไหมครับแล้วเราเล่นต้องต้องเล่นนอกบ้านด้วย ผ่านรอบรอง เหมือนกันนะ ทำยังไงค่อยๆเดินทีละก้าวทีละ step สิ่งที่ สองอาทิตย์นี้จะต้องเจอกันเนี่ยเราคิดว่าต้องงาน work hard ทำงานให้หนัก วันนี้เนี่ย นะชื่อเสียงของเราแขวนอยู่บนเส้นได้ เข้ามาเย็นได้เพราะเมื่อเช้าเนี่ยนัดกันยี่สิบคนนะ แต่ถ้าหกแต้มเนี่ยก็ก็ต้องเบียดกันนะครับวิธีการว่าเขาจะเล่นระบบอะไรที่เราจะต้องไปเจอเขา
ผมบอกไว้นะเก็บทีละสามแต้มสามแต้มแล้วก็ จะเป็นที่หนึ่งในสาม ตรงนี้เนี่ย ผมว่าในในในขั้นต้นนะครับ